พอใจละลายไปอะไรจะเกิดขึ้น จากที่หมอเขาว่าจะตายมันกลับไม่ตาย อย่างนี้ก็ยังทำงานอยู่วัดนะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ตั้งแต่นั้นมาจะ ไม่อยู่ข้างนอกจะขอไปอยู่วัด จะเลิกเลี้ยงสัตว์ทำลายสัตว์ไอ้คนนี้เมื่อก่อนมันไปกล้าสัตว์ไง ห้ามไม่ฟังแต่จากวันนั้นมา และคนก็พยายามไปไปสัมภาษณ์มันว่า อ่าหลังจากนั้นเป็นยังไง คือมันตาย มันหลุด พอถึงเวลาที่หมอบอกว่าจะตายตายจริงๆแต่ว่ามันหลุดออกไป อ่ามันเหมือนว่าเหมือนเหมือนจิตดวงนี้เหมือนลูกฟุตบอล ไม่มีที่ยึดเหนี่ยว แต่ว่ามันระลึกถึงรูปหลวงตาไงเรื่องเรื่องธรรมะอะไรของพ่อแม่